สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เวทีหมอลำก็ได้เดินทางมาถึงพื้นที่งาน สถานที่โรงเรียนบ้านพินทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
รายงานสดเลย
กำลัง กำลังติดตั้งเวทีอยู่ตอนนี้นะครับ กำลังติดตั้งอยู่ครับ ให้ชมบรรยากาศห่างๆก่อนนะครับ ตอนนี้ ถ้าผมเดินเข้าไปใกล้ๆกลัวจะไปเกะกะ พื้นที่คอนวอยเขาตั้งนะครับ
ขายอะไรหนู
โอ้รางวัลที่หนึ่ง
ขายลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งมีไหม
โอ้ยเศร้ารถ
นี่ครับ
ไม่ซื้อหรอก
นี่ ขายใบจากบาท
สามร้อยแปดสิบ
อืม ยังสามร้อยแปดสิบขาย
มันเป็นชุดครับ
อยู่บ้านไหนนี่อยู่บ้านไหน
น้องคุณ
ครับ
อยู่บ้านหนองคูนวะ
บ้านไหน
บอครับ
อยู่บ้านไหน
บ้านไหน
อยู่ไพศาลครับ
อยู่ไพศาล
บ้านไพศาล
เย่
ไว้
อยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
บ้านไพศาลอยู่หม่องไหน
ลูกลูกผู้ใดอยู่ไพศาลอ้ายก็อยู่ไพศาลเนี่ย
อยู่นั่นแหม่
อยู่ฮะ
ลูกใครลูกใครครับลูกใคร
อยู่ผู้ใดล่ะ
พ่อ
เอาเอา
นั่น
ไอเอ่อปูนอ
โอ้ยลูกก็ขายพ่อ
โอ
ปูนอครับ
ก็ขายบัดดิ
้ย
เอา
ขายลอตเตอรี่แล้วก็บ่หูฮะ
ปูนอครับ ปูนอ
ฮะ
ปูนอ
ผู้นอ
ครับ
อยู่บ้านไพศาลจริงๆนะ
ครับจ่าสมมันแหม
ย่าสม ไม่ก็อยู่ไพศาล
เขาไม่รู้จักจ่าสม
ฮะ
เขาไม่รู้จักจ่าสม
เอาไล่สดเด้อเนี่ย
น้องสอบไพศาล อยู่อยู่บ้านไพศาลนะ
อย่าบัง
ไม่ถามน้องว่าอยู่บ้านไหน
อยู่หนองแสงครับ
อยู่หนองแสงโอ
นั่นโอ
น้องแสง้โอ้
ย
ยว่าน้องแสงน้องแสงเนาะว่าบ้านไพศาล
้ยน้องแสง ร้านพญาแก้ว
ก็บอกว่าอยู่บ้านไพศาลแล้วเราก็อยู่ก็บ้านไพศาลเหมือนกัน
มึงมึงมึงพุ่นพุ่นเพิ่นย่างมาเมืองน่ะลอตเตอรี่
อืม
อาดู ลอตเตอรี่ครับ
ไม่เซลน้องเฉยๆไม่มียังไม่มีตังค์ซื้อหรอกนั่นแหละแต่สอบถามเฉยๆนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ ร้านคอยสิมาว่าเจ้าบอกเขาเลยเพราะว่าเป็นไผ่มันนั่นนี่แหละ
ไปหาเสียทองเด้อ
พอมันโทรมาว่า เดี๋ยว ไปหอดบ้านเดี๋ยวถึงโทรถาม
อย่าไปเบิ้งกล้อง
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
บังกล้องเรียกกำลังกำลังถ่ายถ้ำอยู่ไหม
เออ
ถ่ายถ้ำ
เออกำลัง
ถ่ายถ้ำหนัง
ลงวิดีโอ YouTube ทีนี้กำลังถ่ายถ้ำอยู่ นะ
บรรยากาศ
นับ
ฮะหาหางเครื่อง
ปอดโอ้โอ้อันนี้อันนี้มีอาจารย์หนิง
เขา เขาเขาจ้างตำรวจ
มีอาจารย์หนิง
ทั้งคุณมาตัว
โอ้โอ้นั่นโอ้นั่นนั่น
อาจารย์หนิงสายรถแห่ประธานชมรมรถแห่
เขาจ้างตำรวจ
มูเลยมูเลย
ทั้งลงมา
ยับมาพี่เลยครับ
มาอีกคันหนึ่งแล้ว
เออเออ
มาอีกคันหนึ่งแล้ว
เอาอยู่กันนี้ครับ
โอ้โหโอ้โห จังใดก็อย่า ตีกันเอาอยู่เลย ขึ้นเอาอยู่เลย ยายนี่ก็
วันสองแน่นอน
ประวัติ มามามาสองหอมาสิบนาย
โอ้สิบนายรถ
รถทุกมาว่าคันหนึ่งสองคัน
ประมาณสองคันเลย
สองคัน มอไซค์บ่ให้เขามานี่เอาไว้คุณเลยเด้อ ถ้ากันอันนี้ไว้แล้ว ประสานงานกันไว้แล้ว
ยี่สิบนายมั้ง
นะ ทั้งหมด ร่วมกันปัญหาทุกครัว ทั้งจุดตระบอ เอาอยู่ แล้วมันดื้อๆเอามูลซะก่อนเนาะ แต่ว่า เพราะว่า บ้านที่สุดท้องหมู่บ้านน้ำลอก ถ่ายทำไปเรื่อยๆ อยากอยู่ มีตากเจ้าก็ไปหาซื้อแล้วอันนี้จะพอกินเนาะ ครับ ร้อยยี่สิบเด้อ
เข้าร้อยยี่ ยี่สิบบาทยี่สิบยี่สิบนั้นเข้าวัด
พวกไฮโยเลย ถ้าคนเขาสิปิดเด้ เขาว่าตั้งเดียว จอดตั้ง ทางทางเว้นเล็กหน่อยมันขี่มอไซค์มาหลอมมึงเข้ามาบ่ได้เลย ไล่จอดเจอทั้งคุณเลย ก็โหแล้วว่าไทยไว้เนาะ
อัด ในภาพสดอัดวิดีโอ
เออ ยกเลยแล้ว แถว เขามาคือกันในพี่น้องแม่แถวพันนุ่มลงหลักเนี่ยนี่นี่รถรถคันนี้แล่น ประกาศ เขาโทรมาถามมันแม่นดีบอกเขาว่า แม่นเขาสิมาแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิมา ไล่หากันเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ภาพสดๆเลย เห็นบ่ นั่งจ้องมึงเลย
นุ่มลงรักมูพองเธอ
พนมลงดาก็เลยมาที่เลยพูด
ทุ่มลงรักกับหมู
มานี่เหรอขึ้นนี่เหรอ
วันนี้
มานี่มามึงหมอลำนี่เขาอันนี้มันเมียนบ่พี่ชอบจัดหมอลำเมียนบ่เอ้ยเมียนเลยวะ
โบยุคนี่ไง
โอ้ย เอฟ ซี ของวัฒนศิลป์เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเด้
เอ้ย
วัฒนศิลป์มันมาก่อนสาวน้อยเด้
เออ โอ้เช้าเนาะ
สาวน้อยมาทีหลังเออ
ปันแท่นบ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
เออ มาทีหลัง
เออ
เอฟ ซี วัฒนศิลป์น่ะมันหลายกว่า
เออแม่น แต่ว่ามันแม่นอีหลีบ่บ้านนี้น้อยคือกล้าจัดได้วะบ่ ใจเนาะ เขาว่าเฮ็ดได้บ่จัดได้บ่บ้านนี้น้อยบ้านร้อย ไปร้อยหกสิบนะ
ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศคอนวอยติดตั้งเวทีไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ
แห้งไรเด้อเจ้า
นะครับ ให้ชมบรรยากาศ ห่างๆไปก่อนนะครับ ห่างๆไปก่อน นะครับ เพราะว่า เราให้มันเต็ม เต็มรูปแบบเต็มวงก่อน นะครับจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ใส่มาแน่นอนครับผม เคยใส่นานแล้ว เนี่ยต้องงานใหญ่เลย
โอ้ย
ไม่ยอมใจจานลงเลย ครับ ไม่เคยใส่หมวกเทอร์โบนานแล้ว อัน ที่หนึ่งพฤษภาอย่าลืมไปเบิ่งลิเกเด้อ ที่บ้าน โปยเซียน
เรียนโอ้ย
จ้ะ
โอ้ย บ้านเขาอยู่นี่
จ้าง ห้าหมื่นห้า เล่น งานทำบุญวันปีใหม่ เออหนึ่งพฤษภา หนึ่งพฤษภาวันแรงงานพอดี จ้างมา เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้ว
อ่าโอเคเลยเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปเบิ้งด้วยกันว่าอยากเบิ้งลิเก้นะ
เอออยากไปมึงอยู่ฟังเสียงระนาดเนาะ เอาเรียน หาพ่อ เอาไปเรื่อยๆเด้อ พุดๆเลยเด้อดิ
ผมรอให้มันได้ฉากเข้าไปถ่าย มันมีเวลาหลาย ถ่ายเสร็จปุ๊บได้สักประมาณสามชั่วโมง กลับบ้านกลับบ้าน
เออเนี่ย
อ่า
เจ้าว่า โอ้ย
มันต้องรู้จักวางแผนงาน
เออ
เอ
เจ้าเฮ็ดไป
อวิดีโอนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ